อ้าวทำไมจะปิด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ วันนี้ก็น้องจิรพรเนาะ
จ้า
น้องน้องจิรภา
น้องยูนค่ะ
เอ้ยกับน้องยูนนะคะ ก็มาพึ่งใบบุญ เอฟ ซี สายบุญอีกแล้วนะคะ เอาเสื้อผ้ามางามงามงามมากนะคะ แต่คุณแม่กะว่าจะไลฟ์คืนนี้ไม่รู้จะมีแรงหรือเปล่านะคะ เตรียมตัวเลยนะคะ คืนนี้สองทุ่ม
สองทุ่ม
สองทุ่มยกค่ะสองทุ่มยกสามทุ่มเลิกนะคะแต่ท่านกินข้าวกินปลารอเลยนะคะผ้าสวยมากเลยยกมาดูล่ะยุนยกให้ เอฟ ซี เบิ่งตัวนี้เป็นสีไพลตัวนี้เป็นสีไพลนะคะ สีไพลสวยมาก ขายราคาไม่แพงเป็นเป็นดักแด้เนาะ
ค่ะ
เป็นดักแด้แกะโอบเนาะสวยมากเลยนะคะ สวยมากเลย เดี๋ยวคุณแม่ก็จะยกให้ดูแล้วก็ตอนเย็นๆนะคะ คุณแม่ถึงจะคุณแม่ถึงจะให้ให้ให้ เอฟ กันนะคะ ตอนนี้คุณแม่อยู่ร้านคนเดียวนะคะ ยังจัดของไม่เสร็จอยู่ร้านคนเดียวตัวนี้เป็นสีสีน้ำตาลส้มน้ำตาลนะคะ
สวยดี
อันนี้เขาเรียกว่าลายอะไรอะไรมีขั้นเนาะมีขั้น
มีค่า
มีขั้นนะคะ มีขั้นอันนี้สีฟ้าตัวนี้ลายการบินไทยใช่ไหม
ค่ะ
การบินไทยรักคุณเท่าฟ้าโอ้อันนี้สวยอันนี้สอดหลองมีแต่ลายสวยๆนะคะ สวยสวยสวยเป็นคนมาขายเนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ สวยงามมาก ตัวนี้เป็นสีเขาเรียกสีเขียวเนาะเขียวมิ้นท์ใช่ไหมเขียวมิ้นท์ใช่ไหมตัวนี้สีสีน้ำตาล เขียวมิ้นท์สวยๆเลยนะ สวยๆเลยนะคะ ลายลายดอกพิกุลเนาะโอ้นี่สวยค่ะ สีทอง สีทองนะคะ สวยมาก
นี่งานยังเป็นคู่เป็นคู่อยู่เลยเด้อ
งานเป็นคู่มีสองผืน
นี่อย่างนี้คู่เลย
คุณแม่จะยกให้หมดคืนนี้เลยนะคะ เอฟ ซี เตรียมกินข้าวกินปลารอคุณแม่นะคะ คุณแม่ไม่ค่อยแข็งแรง
เอา
ยกยกยกชั่วโมงเดียวไม่ยกนานนะคะ เตรียมกินข้าวกินปลาเลย
เอาเบิ่งสีชมพูดู
สีชมพูก็สวยค่ะชมพูก็สวยนะคะ เป็นดักแด้อย่างดีมาใหม่เลย โอ้ อันนี้เขาเรียกว่าสีโอวัลติน สีโอวัลตินนะคะ ลายดอกดอกเกตมณีสีโอวัลตินสวยงามมาก อันนี้สี
หัวใจโอ้โห
หัวใจแกะโอบ คุณแม่ตัดชุดชุดหนึ่งใส่สวยๆเนี่ยหัวใจแกะโอบสีไพลอันนี้ที่คุณแม่ยกเป็นดักแด้แกะโอบหมดเลย อันนี้เป็นดักแด้สีครามค่ะ ลายมงกุฎเพชรกับลายสะเก็ดธรรมโอ้นี่สวยมีปุกปุยด้วยนะคะ ท่านได้เห็นแล้วเตรียม เอฟ แล้วนะ ตอนนี้ยังไม่ได้ขายนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ขายนะคะ ยกให้ดูนะคะ ข้าวยังไม่ได้กินเลยนะ อยู่ร้านคนเดียวนะคะ นี่ลายเขาเรียกลายอะไรตัวนี้ ดอกพิกุล
แมงปอค่ะ
ลายแมงปรอนแม่เรียกแมงผีเสื้อน้อย
แมงปอ ผีเสื้อ น้อยแมงกะพรุน
ผีเสื้อน้อยแมงผีเสื้อน้อย แมงลายแมงปอ
อันนี้
นี่เคยยำ
เครือสไลด์ค่ะ
เคยยำสไลด์นะคะสวยมาก เคยยำสไลด์เป็นดักแด้สวยมาก โอ้อันนี้หนึ่ง
สองสาม
วันทูที่ ทีโทนนะคะทีโทนสองผืนใช่ไหมเนี่ย
ค่ะสอง
ทีโทนนะคะสวยมาก ลายแมลงปอน้อย
ค่ะมาเป็นคู่
หรือลายแมงผีเสื้อน้อย
ค่ะมาเป็นคู่
ผ้ามาเป็นคู่สวยมากเลยนะคะ เอฟ ซี เตรียมกินข้าวกินปลาไว้เลยนะคะ
สองผืน
เตรียมกินข้าวกินปลาไว้เลยนะ
สองผืน
ตอนนี้ยังยังยังไม่ได้ ยังไม่ได้ยกนะคะยังไม่ได้ขายเอาให้ดูเอาไว้เอาเอาไว้ให้จองไว้ก่อน
ชม
จะให้ชมนะคะ
เรียกน้ำย่อย
ชาวบ้านบอก ต่อลมหายใจชาวบ้านนะคะ
<laughs>
อันนี้เป็นสีเขาเรียกว่า สีอิฐเนาะอิฐทองเนาะ สีอิฐทอง ตอนนี้สีม่วงค่ะ สีม่วงลายอะไรเนี่ยลายพักแว่นเหรอ
ค่ะประมาณ
ลายพักแว่น ลายพักแว่น อันนี้บันไดสวรรค์นะคะสวยๆบันไดสวรรค์บันไดสวรรค์นะ
ค่ะเป็นคู่แหละอันนี้
บันไดสวรรค์
ค่ะ
อันนี้ลายอะไรเนี่ย เขาเรียกกันได้ลายอย่างเนาะ สะเก็ดธรรมแต่มันมีขอเนาะ
ค่ะ
สะเก็ดธรรม ตอนนี้ลายผีเสื้อน้อยหรือลายแมงปอ แมงปอชนทิชา
งามเลย
ค่ะนี่เงางามสวยมากเป็นสีไพล โอ้ตัวนี้ยิ่งสวย ตัวนี้ยิ่งสวยนะคะสวยมากๆเลย สวยมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี เข้ามา F เลยนะคะสวยมาก มา F เลยนะคะจะของมาใหม่ๆ จะยกให้หมดตัวนี้ลายหางปลาวาฬ ลายหางปลาวาฬใหญ่
สวยเหลือบเงา
เหลือบเงางามมากอ่า ตัวนี้แมงปอ แมงปอหรือผีเสื้อน้อยนะคะของจริงสวยสวยนะคะดูในจอเหมือนมันมัวมัว
เบิดแล้ว
เอาขึ้นหน่อยนะมีแค่นี้นะ มีไม่เยอะนะคะ
นี่
อันนี้ใส่คนละกองใช่ไหม
กองรถเดี๋ยวยกมือเอา
โอเคมีไม่เยอะนะคะมีไม่เยอะหมดแล้วหมดเลยนะคะ เอฟ ซี ท่านใด F F ได้เลยนะคะหมดแล้วหมดเลย
แล้วหมดเลยคุณแม่บอก
หมดแล้วหมดเลยยกคืนนี้คืนเดียวค่ะ ยกคืนนี้คืนเดียว เพราะว่าเป็นของชาวบ้านนะคะมาขอต่อลมหายใจนะคะ เอฟ ซี สายบุญ นี่เป็นผ้าดักแด้สวยมาก นี่ก็เป็นดักแด้นะคะ แต่ตอนนี้เป็นฝ้ายเขียนเนาะ ตัวนี้ฝ้ายเขียนมือค่ะ ลายสะเก็ดทำ
มีผืนเดียวเออมีผืนเดียว
อันนี้เป็นดักแด้ผีเสื้อน้อยค่ะสวยสวย มีไม่เยอะนะคะตีรถมาจากอากาศอำนวยผลเนาะ
ค่ะ
ร้อยร้อยโลไปกับสองร้อยโล
ก็จะมันหาร้อยเลย
สวยงามมาก โอลายนี้ยิ่งสวย ลายนี้ยิ่งสวยนะคะใครจะ เอฟ เอฟ ได้เลยนะคะเป็นสีน้ำตาลแบบคลาสสิกนะ แบบคลาสสิกนะคะสีน้ำตาลเนาะ
จ้ะ
แต่แม่มักแต่สีแดง งามก็อยากมักมักสีแดง สวยงามมากนะคะหมีขั้นค่ะเขาเรียกหมีขั้น ตอนนี้ลายรวงผึ้งได้เนี่ยเนาะ ลายรวงผึ้งหรือเป็นแกซอนเอาสเก็ตทำมา
ค่ะ
โอ้สวยมากค่ะสวยมากนะคะ เอฟ ได้เลยนะคะ เอฟ ได้เลยนะคะ เอฟ ได้เลยนะคะสวยเงาเหมือนไหมเลยนะ เงาเหมือนไหมเลยอีบอกว่าก็ซื้อลายแท้ของแต่นี่อันเดียว ไม่สวยนอกกระเช้า สวยมากค่ะสวยมาก สีม่วงค่ะสีม่วงสีม่วงพระราชินี อันนี้สีไพร แต่ละมือกระจายเดี๋ยวเงินจะสมมติเงินพ่อบาท
ต้องเลยได้ไม่สวยค่ะ
สวยงามมากนะคะนี่แกะโอบนะคะเนาะแกะโอบเป็นสีชมพูสวยๆแกะโอบเป็นสีชมพูสวยมาก วันนี้จอ จอเรามันมัวนะ เวลาถ่ายไปของสวยๆกลายเป็นของงาม นี่ค่ะสวยงามอ้าว ติดอย่างมานี่เออ
เพื่อนแม่เนี่ย
ตายแล้วตายแล้วไม่แก้วใจ อันนี้ทีโทนค่ะ สวยงามมากนะคะเป็นหวานแหวว
หัวใจ
เป็นสี สามสีเนาะ สีอิฐสี สีอิฐสีเปลือกไข่สีอิฐสีเปลือกไข่แล้วก็สีชมพูนะคะมีผืนเดียวในโลก โอ้สวยงาม ผืนหนึ่งสองเมตรกว่าๆเลยนะคะ ผืนหนึ่งสองเมตรกว่าๆเลยนะ ดีมากนิ่มมากนะคะ หมดแล้วผ้าสิ้นหมดแล้วนะคะแล้วก็จะมีผ้าเม็ดนะคะผ้าเม็ดอย่างดีเลยนะ มีจักยังหลายสีหลายอันเถอะเนาะ หลายอัน
สีละสี่เมตรสองเมตร
เออนั่นแหละเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ สีละ จังใดก็บ่จัก
ละสองเมตรละสี่เมตร
จักมันเป็นสีละยามันออกสียังขายไปตามนั้นขายบ่ได้กระตัดกางเกง นี่ค่ะสวยมากนะคะสวยมากๆเลยผ้าเม็ด สีลายสีแท้ ตัวนี้สีสายฝน
จ้ะ
เดี๋ยวเราไม่สตัดออกดอก อันนี้จักเม็ดกับตัววา
รวมเบิดหันอันสิบหกเมตรสิบหกเมตรเพิ่นอันหักเอาสิบสี่เมตร
มันกลัวแล้วมันกลัวสองเมตร
เดี๋ยวตัดออกนี่ก็เป็น อันนี้เป็น สายฝนสไลด์นะคะแล้วก็มีสีชมพูหวานแหววอีกชมพูนะคะ แล้วก็มีชมพูนะคะชมพูนะคะ พ่อเมื่อยล่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ตอนเย็นเจอกันนะคะมาเอฟให้ชาวบ้านด้วยนะคะคุณแม่ก็จะกั้นใจยกไลฟ์สดให้มันหมดผ้ากองนี้เลยมีแค่นี้ค่ะมีไม่เยอะนะ
กั้นใจยกไลฟ์สด
รอเราพบกันนะคะรอพบกันนะคะ รอพบกันกับแม่ยูนนะคะอากาศอำนวย มันทำเต่าใช่ไหมคะ
จ้ามาทำ
ค่ะ
แล้วก็แม่จิราภา
เต่าค่ะ
วัดถ้ำเต่า
สวัสดีค่ะจิรภา
จิราภา จิราภา
จิรภามองกล้อง
ค่ะ
จิราภามองกล้อง มองไปมองมาเลยแต่คุณแม่คนเดียว ตอนนี้กำลัง จัดไว้นะให้กับ เอฟ ซี ได้ F กันคืนนี้นะคะ F กันคืนนี้นะคะ คืนนี้ก็ คุณแม่ไม่มีลูกน้องเดี๋ยวนี้นะคะ ไม่มีลูกน้องแต่ของทุกอย่างส่งส่งหมดแล้วนะคะ สกลนครร้อนมากค่ะ ร้อนมากนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราเจอกันตอนเย็นนะคะ เราเจอกันกับผ้าสวยๆสวยๆเลยนะ ผ้าสวยๆกับคุณจิรพรเลยกำลังกำลังตั้งหน้าตั้งตาแพ็คผ้าอยู่ บอกให้ เอฟ ซี ช่วยซื้อหน่อย
ช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะ แม่แม่ช่างทอจะได้มีงานทำตามชนบทบ้านเรานะคะ
ถ้าไม่ซื้อคุณแม่สวยก็ไม่ได้
ถ้าไม่ซื้อไม่สวยก็ไม่ซื้อ ไม่ซื้อต่ออีกทีหนึ่งพวกแม่แม่ก็ตกงานค่ะ
ไม่ไม่ ไม่มีลมหายใจ
ไม่มีลมหายใจนะคะ
เดี๋ยวจะหมดลมหายใจ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมา F กันนะคะ ช่วยชาวบ้านนะคะได้บุญ
เดี๋ยวมาเอฟกันนะคะ
ได้ช่วยชาวบ้านแล้วได้บุญนะคะ กราบขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญนะคะ รองเท้าคุณแม่ก็มีนะคะใครอยาก F F ได้เลยนะ F ได้เลย สวัสดีค่ะแม่ยนสวัสดีค่ะ คุณแม่ยายเพชรไม่มาเหรอวันนี้
ไม่ได้มาค่ะ